วันนี้พวกเราจะมาอ่านภาษาอังกฤษ โอเค เดี๋ยวพี่ถามนะ อ้าว ได้เวลานอนแล้ว ภาษาอังกฤษว่าไง
Time to sleep.
Time to sleep โอเค Time to sleep. Time to sleep.
Time to
ได้เวลานอนแล้ว โอเค
Time to sleep.
ได้เวลาตื่นนอนแล้ว
Time to get up.
โอเค ได้เวลาตื่นนอนแล้วคือ ภาษาอังกฤษก็คือ Time to get up. Time to get
Up.
โอเค Time to get up. แล้วถ้า เก็บที่นอนด้วย ภาษาอังกฤษก็คือ
Time to
อะไรแล้ว
sleep.
ไม่ เก็บที่นอนด้วย ให้เก็บที่นอน เก็บที่นอนด้วย เราต้องพูดว่า จะบอกเพื่อน จะบอกใครก็ได้สักคนหนึ่ง บอกว่าจัดที่นอนด้วย เก็บที่นอนด้วย ภาษาอังกฤษก็คือ Make your bed.
Make your bed.
โอเค Make your bed.
Make your bed.
Make your bed. โอเค
Make your bed.
แล้วก็
ปิดพัดลม
พับผ้าห่มให้เรียบร้อย ภาษาอังกฤษก็คือ เอามาถาม Fold the blanket มาดู
Fold the blanket.
Fold
Fold
the blanket
the blanket
neatly.
Neatly.
โอเค Fold the blanket neatly ว่าเดี๋ยวค่อยจำไปเองนะ
Fold the bed neatly.
โอเค Fold the blanket neatly. Fold แปลว่าพับ fold พับ แล้วก็ blanket ก็คือผ้าห่ม แล้วก็ neatly ก็คือให้เรียบร้อย ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย Fold the blanket neatly.
Fold the blanket
Fold ก็คือพับ blanket ก็คือผ้าห่ม neatly ให้เรียบร้อย Fold the blanket neatly. Fold
มันยากอ่ะ
Neatly โอเค ไม่เป็นไร ยาก เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆ มันก็จำเอง ฟังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จำเองนะ ไม่เป็นไร โอเค Fold the blanket neatly. Fold the blanket neatly. พับผ้าห่มให้เรียบร้อย โอเค อันต่อไปอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ปิดแอร์ด้วย รู้จักแอร์ไหม
แอร์
เปิดแอร์ ปิดแอร์
เย็น เย็น เย็น
ใช่ ถ้าเปิดแอร์มันจะเย็นใช่ไหม เหมือนแอร์ในรถใช่ไหม
ใช่
จะบอกอาบีว่า ถ้าอุดาบอกว่าเย็นจังเลยใช่ไหม อยู่ในรถ เปิดแอร์อยู่ จะบอกว่าปิดแอร์ด้วย บี ปิดแอร์ด้วย อย่าลืมปิดแอร์ ว่าไงใช่ไหม ปิดก็คือ turn off the air conditioner. แอร์ภาษาอังกฤษว่าไง แอร์ ว่าตามบี Air conditioner.
Air conditioner.
นั่นแหละ แอร์ Air conditioner.
A
Air
Air
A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 
conditioner.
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 Con
Con con con
Con
D
D Shin
Ner
Ner
Conditioner.
Conditioner.
Air conditioner.
Air
Air conditioner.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 
ยาก
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวยาก เดี๋ยวมันก็จำไปเอง เราจำไปเอง เพราะว่า
Time to get up.
ยากทุกอย่างนั่นแหละ เวลาใช่ไหม เวลาเราทำอะไรมันก็ยากใช่ไหม แต่ทำไปเรื่อยๆ เห็นไหม ถีบรถ
ที่จริงอะ
อ่านสุเราะห์ก็เราไม่จำเมื่อก่อนใช่ไหม
ไม่จำ
แต่ตอนนี้จำเยอะหรือยัง เยอะมาก ดุอาเมื่อก่อนจำไหม ไม่จำ ตอนนี้จำหรือยัง เยอะไหม เยอะมาก ภาษาอังกฤษจำหรือยัง จำเยอะมากเมื่อกี้ ตอนนี้ภาษาอังกฤษนะ
Hello, good morning.
ใช่
My name is
ใช่ อันนี้ก็เหมือนกัน มันก็ยาก เวลาก็ฟังอ่ะ พี่อ่านให้ฟังด้วยทุกวัน ทุกวัน ทุกคืน มันก็จำเองใช่ไหม โอเค เอา ทบทวนอีกหนึ่งรอบ เอา เก็บที่นอนด้วยว่าไงแล้ว Make
Make your bed.
Make your bed. Make your bed.
เก็บที่นอนด้วย
Time to get up. ตื่นนอนได้แล้ว Time to sleep. ได้เวลานอนแล้ว
ได้เวลานอน
พับผ้าห่มให้เรียบร้อย Fold the blanket neatly. Fold the blanket neatly. ปิดแอร์ด้วย Turn off the air conditioner. ปิดแอร์ด้วย Turn off the air conditioner. ปิดแอร์ด้วยนะ Turn off the air conditioner. อย่าลืมปิดแอร์ อย่าลืมก็คือ Don't forget. Don't forget. อย่าลืม Don't แปลว่าอย่า หรือว่าไม่ Don't อย่า forget ลืม Don't forget. โอเค Don't forget to turn off the air conditioner. อย่าลืมปิดแอร์ด้วยนะ Don't forget to turn off the air conditioner. โอเค แค่นี้พอคืนนี้ โอเค เอา บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
โอเค